สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่พี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์แม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่มาจ้ะ องค์แรกก่อนก่อนนะคะพี่องค์แรกนะคะพี่ขาจะเป็นกล่องค่ะพี่เป็นกล่องเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่ขาเป็นเขาบันไดอิฐนะคะพี่จังหวัดเพชรบุรีจ้ะพี่นะคะมีพศเขียนบอกไว้นะคะพี่นะคะ วันที่ห้าธันวาสองสี่ศูนย์สามจ้ะพี่นะคะสภาพเหรียญก็จะเป็นเนื้อกระไหลทองอย่างที่เห็นเลยนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะเนี่ยค่ะเป็นเหรียญพร้อมกล่องนะคะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงพร้อมกล่องนะคะพี่รายการนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ รายการนี้ค่ะพี่ขาพร้อมกล่องสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะมาคู่กันกล่องจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ตามสภาพจ้ะพี่จ๋านะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลุมขุนแผนปูทิมจ้ะพี่นะคะ เป็นขุนแผนปูทิมนะคะด้านล่างจะมีปิดตาด้วยนะจ๊ะพี่นะคะส่วนด้านหลังจะพี่จ๋าจะเป็นชินราชนะจ๊ะพี่แล้วก็จะมีผ้ามีอะไรค่ะตามสภาพจะพี่จ๋าเป็นสามห่วงนะคะพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพลาสติกมองยากเนี่ยนะคะพี่เพราะเป็นพลาสติกเก่านะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าสนใจยังไง add ไลน์หาแม่ค้านะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะ แล้วอีกอย่างก็จะเป็นแสงสะท้อนนะคะพี่มองยากนิดนึงนะจ๊ะพี่จ๋านะคะเป็นขุนแผนปูทิมนะคะพี่ด้านล่างจะมีปิดตาหนึ่งองค์นะจ๊ะนะคะรายการนี้จะพี่จ๋าคุ้มเกินคุ้มค่ะคุ้มมากจริงๆจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเป็นขุนแผนปูทิมนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นหนังเสือค่ะพี่ขายเป็นเสือหัวขาดนะจ๊ะพี่รายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ เป็นหนังเสือหัวขาดนะจ๊ะพี่จ๋าตามสภาพนะคะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ หนัง หนังเสือใช่หลวงพ่อ เจ้าไหน ค่ะพี่นะคะ สวยงามมากนะคะพี่เป็นหนังเสือหลวงพ่อชไหนนะคะพี่เป็นเสือหัวขาดนะฝั่งนี้จะเป็นหนังนะคะพี่ฝั่งนี้จะเป็นขนนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เสือหัวขาดหลวงพ่อจะไหนจ้ะพี่สวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ add ไลน์ขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์แม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันจ้ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะคะพี่เขียนว่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะจ๊ะพี่จ๋านะคะเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงเปิดมาด้านในจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะรายการนี้ค่ะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จี้พี่จ๋าคุ้มจริงๆจ้ะพี่จ๋านะคะมีต่อคนแล้วนะคะพี่นะคะ ได้ทั้งสามองค์นะคะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะพี่ขาอันนี้คือองค์ที่หนึ่งนะคะพี่นะคะ อันนี้คือองค์ที่หนึ่งจ้ะพี่จ๋าตามสภาพนะคะพี่ส่วนตัวเองแม่ค้าหมองมาได้เป็นอย่างนี้นะคะพี่นะคะ องค์ที่หนึ่งจ้า อันนี้องค์ที่สองหนูว่าน่าจะเหมือนเหมือนกันนะคะพี่เดี๋ยวให้ดูนะคะพี่ แป๊บนะจ๊ะพี่ดึงบ่ออก มันแน่นอก มันยกออกมันดึง ดึงไม่ออกจ้ะพี่ หนูว่าคงเหมือนกันแหละค่ะพี่ขานะคะ <laughs> ถ้าอยากดูเพิ่มเติมยังไงนะคะพี่พี่บอกหนูได้นะคะพี่ขาแต่หนูว่าเหมือนเหมือนกันแหละค่ะพี่ขานะคะ เพราะผ้าอยู่ในกล่องเดียวนะคะพี่เดี๋ยวให้ดูองค์นี้อีกทีเพื่อความแน่ใจนะคะพี่นะคะ นะคะพี่รายการนี้นะคะพี่ในกล่องเดียวจะมีอยู่สามองค์นะคะพี่หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่นะคะใต้ฐานจะมีตอกโค้ดด้วยนะคะพี่ขาเป็นตอผู้เฒ่านะคะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่นะคะเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะพี่ขาสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นของหลวงปู่ทิมนะคะพี่พระเจ้าตากสินนะคะพี่จ๋านานๆมีจะมีของดีหลุดมานะคะพี่ช้าหมดอดนะจ๊ะพี่จ๋าเพราะว่ามีแค่กล่องเดียวนะคะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ตามสภาพนะจ๊ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเขาบอกว่าจะเป็นของหลวงพ่อเอี่ยมจ้ะพี่นะคะเป็นปู่เอี่ยมนะคะพี่นะคะได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ เพราะว่าเป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะคะพี่ใต้ฐานอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะคะไม่ใช่เขียนว่าวัดเขาบันไดอิฐจ้ะพี่ เขียนว่าวัดเขาบันไดอิฐนะคะไม่ใช่ปู่เอี่ยมค่ะ นี่จ้ะพี่ พระครูวิสาทแดงจ้ะพี่นะคะหนูเป็นเป็นหลวงพ่อแดงจ้ะพี่จ๋า เป็นหลวงพ่อแดงนะคะพี่นะคะไม่ใช่หลวงปู่เอี่ยมนะคะต้องขออภัยนะคะพี่ขานะคะ ท้ายฐานจะมีปิดตาอย่างนี้จ้ะพี่นะคะพี่เห็นชัดไหมจ้ะพี่เห็นชัดไหมถ้าไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะจ๊ะพี่จ๋านะคะเป็นองค์เล็กนะคะพี่หนูวางบนฝ่ามือก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะหน้ากว้างก็ แป๊บนึงจ้ะพี่ ประมาณนิ้วกว่าๆมั้งคะพี่นะคะ น่าจะพี่ประมาณนิ้วกว่าๆนะจ๊ะพี่ส่วนความนี่ก็ประมาณ สองนิ้วได้จ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เป็นหลวงพ่อแดงนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อแดงจ้ะพี่จ๋าขออภัยนะคะพี่ที่แม่ค้าพูดผิดเมื่อกี้นะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะว่าขอบันไดอิฐจ้ะพี่จ๋ารายการนี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นสิงงาแกะค่ะพี่เป็นสิงงาแกะนะคะพี่รายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่นะคะใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะพี่ใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะเห็นชัดไหมจ้ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่เป็นสิงงาแกะนะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นองค์เล็กนะคะพี่นะคะ สิงงาแกะนี่องค์เล็กนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นสิงงาแกะจ้า อันนี้จะเป็นเบี้ยแก้เหมือนมาในรูปแบบเต่าจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่แปดร้อยบาทจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเสื้อค่ะพี่เป็นเสื้อยันนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อแดงนะจ๊ะพี่รายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ เขียนว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่เป็นเสื้อยันนะคะพี่เป็นเสื้อยันหลวงพ่อแดงนะจ๊ะพี่จ๋านะคะตามสภาพนะคะพี่ข้างๆก็จะมัดอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ข้างๆจะมัดอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ สองจุดหนึ่งจุดสองจุดจ้ะพี่ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ คุณลูกค้าอันนี้ไหมคะให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะพี่สนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะพี่เดี๋ยวหนูถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ดูนะคะพี่ขานะคะเป็นเสื้อยันหลวงพ่อแดงนะคะพี่รายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเสื้อยันหลวงพ่อแดงจ้ะ ส่วนนี้จะเป็นจันลอยจ้ะพี่เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะคะ ปู่ทิมหรือปู่หมุนนะปู่ทิมจ้ะพี่ปู่ทิมนะคะเขาเขาเรียกว่าจันลอยนะคะพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มาในกรอบพลาสติกกอๆอย่างนี้นะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ มีดจ้ะพี่จ๋าได้มาสองด้ามนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมทั้งสองนะคะพี่นะคะ อ่าปอกกับเป็นไม้นะคะพี่ส่วนด้ามเป็นงานะคะพี่รายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้จะเป็นด้ามงานะคะพี่มองยากนิดนึงนะคะพี่นะคะ นะคะสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ เนี่ยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทจ้ะพี่หนึ่งพันสี่ร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพี่ดูความเก่าของมีดนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับด้ามที่หนึ่งนะคะพี่ขา ส่วนส่วนเล่มนี้จ้ะ เป็นงาเหมือนกันจ้ะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เล่มนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระขันนะเป็นพระขันนะคะพี่นะคะ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะสภาพสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเก่าๆจ้ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่เล่มนี้นะคะนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นนี่เป็นมีดด้ามงานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะ ตรงปอกจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ส่วนอันนี้จ้ะ พระงั่งจ้ะพี่พระงั่งจ้ะพี่จ๋าพระงั่งตาแดงจ้ะพี่นะคะรายการนี้ค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะ เป็นพระงั่งตาแดงนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะแป๊บนึงค่ะพี่หนูขอปรับกล้องแป๊บนึงนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นขุนแผนปู่ทิมนะคะ พี่ตรงกลางๆอ่ะหนูไม่แน่ใจว่าเป็นเม็ดแร่เม็ดหินหรือเปล่านะคะ พี่นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ พี่ค่ะเนี่ยค่ะ ด้านหลังนี้ไม่ทราบว่าคืออะไรนะคะ พี่ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ รายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า อันนี้จะเป็นหลวงปู่หมุนนะคะ พี่มองยากนิดนึงนะคะ พี่นะคะ สีขาวจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า น่าจะเป็นพระเนื้อผงนะจ๊ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ องค์นี้ค่ะพี่ขา <coughs> ส่วนมากจะเป็นเนื้อผงนะคะ พี่เพราะเหมาติดมานะคะ พี่อันนี้จะเป็นหลวงปู่ ปู่ทิมมั้งคะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นสมเด็จจ้ะพี่จ๋าด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ปู่ทิมปู่หมุนไม่รู้จ้ะพี่นะคะ นะคะ พี่สมเด็จนะคะ พี่ด้านหลังก็จะเป็น นะคะปู่ปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระเปิมจ้ะพี่จ๋าพระเปิมนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นพระเปิมเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นอาปากน้ำจ้ะพี่มาในกรอบพลาสติกนะคะ พี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จปากน้ำจ้าปิดตาค่ะพี่ขาเชือกพันไม่ทราบที่นะคะ พี่ได้มาสภาพนี้จ้ะ เก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าเป็นอ่าเขาบอกว่า ไอ้วัดถ้ำเขาบุญนาคค่ะ พี่เขาเรียกหลวง จำไม่ได้แล้วค่ะพี่นะคะรายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่เป็นถ้ำวัดถ้ำเขาบุญนาคนะคะ พี่ขายนะคะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะคะ พี่รายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะเก่าๆสวยๆนะคะ พี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะห้าร้อยบาทจ้า รูปหล่อหลวงพ่อทบจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ อ่าทางร้านจัดส่งไปรษณีย์นะคะ พี่จัดส่งสินค้าด่วนทุกรายการนะคะ พี่ขานะคะ ค่าจัดส่งปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่พร้อมโอนทางร้านจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะ คุณลูกค้าสบายใจได้เลยค่ะ พี่ขาส่งของกับไปรษณีย์อย่างเดียวจ้ะ จะส่งด่วนทุกรายการจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นรูปหล่อพ่อทบนะคะ พี่ห้าร้อยบาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จะพี่จ๋ารายการนี้นะคะ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้า องค์นี้จะเป็นเหรียญจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อมุ้ยจ้ะพี่นะคะ เขียนว่าเหรียญพ่อมุ้ยนะคะ พี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยจ้า เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่เป็นพระอ่าเป็นพระเหมานะคะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพ่อคูณกระไหลทองจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าตามสภาพนะคะพี่นะคะรายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์นะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์แม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันนะคะชื่อไลน์ชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะพี่รบกวนเจอแม่ค้าและส่งสติ๊กเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่จ๋ารายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพ่อเงินจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ห้าไม่ใช่จ้ะพี่ขอโทษจะเป็นเหรียญพ่อจงจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพ่อขันวัดนกกระจาบจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่เก่าๆสวยๆนะคะพี่ขานะคะเป็นห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่จ๋านะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่ออีจ้ะพี่จ๋าเป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะจ๊ะห้าร้อยบาทจ้า เหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกองค์นี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์โทรหาแม่ค้าจ้ะพี่จ๋านะคะห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ค่ะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนห้าร้อยบาทถ้วนนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญปู่ทิมจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะไม่ใช่หลวงพ่อคงจ้ะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่นะคะ วัดบางกระพร้อมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญห่วงเชื่อมพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ วัดหนองโพนะจ๊ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทนะคะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าตามสภาพนะคะได้มาสภาพนี้จ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่เก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋าช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ ฝากคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะคะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อเก่าโบราณนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้า องค์นี้ก็ไม่ทราบที่เช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่นะคะ รูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะปิดตายันยุ่งจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะพี่ไม่ทราบเนื้อนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะพี่รายการนี้ค่ะพี่จ๋าหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะชัยวัดจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าอย่างนี้นะคะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อค่ะพี่ค่ะหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำปีหนึ่งห้านะคะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า รูปหล่อจีนจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณจีนไม่ทราบที่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระนปกจ้ะพี่จ๋าเป็นเนื้อสนิมแดงหน่อยๆนะคะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระหน้าปกจ้าโอเคนะคะ อี พี นี้มีแค่นี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าสามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ